ก็ว่าอยากได้ช้างงาเนาะ เออ
มองกล้องนี่ มองกับแม่นี่ นี่ ปลายมือทางนี้ อย่างนี้
นี่มองกล้องกับแม่นี่ <laughs> โอ้ย หลานข่อยตาเหลือกหมด <laughs> เออ เท่ไหม เออ
อ๋อ มันชอบอย่างนี้เนาะ
เออ
ถ่ายรูปเอา
ว่ามันอยากเล่น
ขี่คู่กันเลย เกื้อ
ขึ้นได้ไหม
จับเชือกด้วย จับเชือก
จับเชือกขึ้นไป เออ
จับเอง จับเอง
ขึ้น ขึ้นได้บ่ โอ้ย โอ้ย สร้างบ่มีหัว เออ
ยอดเลยว่ะ เกื้อเอง
เออ จับดีๆ นะลูก จับดีๆ
ขยับมา ขยับมานั่งดี
ๆ ขยับมาอีก
ไม่ต้องเกร็ง ไม่ต้องเกร็ง ไม่ต้องกลัว
นั่งดีๆ
เองมานั่งพี่เลิฟเองมา
นั่งดีๆ นั่งดีๆ
บ่อยใช่เปล่า
กลัวทำไม ไม่ต้องกลัว พ่อทองนิ่งจน ดูน้อง น้องสูงกว่าพ่อทอง พี่ น้องม่อนอีก เออ เออ น้องสูงกว่าน้องม่อนอีก
ทำอย่างนี้ เร็วๆ สู้ๆ เร็วๆ เร็วๆ ไม่กล้ายก
บ่กล้าบอยมือ
มันบ่ยับมาเด้ มันบ่ยับมาข้างหน้าอีก
เอาน้องขยับมาข้างหน้าอีกว่ะ น้องเก้ยขยับมาข้างหน้าอีกนิดนึง ขยับมาข้างหน้า เออ เออ จับสร้อยคอพ่อทองไว้ เออ โอ้ สุดยอดเลย เดี๋ยวจะได้ขี่พี่เลิฟแบบนี้แหละ เดี๋ยวพี่เลิฟเราจะใส่งาทองคำ เออ เออ ลงแล้ว โอ้ สูงแฮง โอ้ย หัวใจเต้นสำคัญ โอ้ย
พี่เลิฟไม่สูงนะ
หัวใจเต้นสำคัญบ่ จับเบิ่งหัวใจเบิ่ง จับเบิ่งหัวใจเบิ่ง พ่อใหญ่บด หัวใจเต้นสำคัญ ทึบ ทึบ
เต้นแรงจังวะ
โอ้ หัวใจเต้นสำคัญ ตึบตึบ น้องอยากได้พ่อทองไหม เออ
อยากได้ช้างน้อยพ่อทอง
โอ้ อยากได้ช้างน้อยพ่อทอง เดี๋ยวเราจะไปเอากัน เดี๋ยวเราจะไปเอาช้างน้อยพ่อทองกัน
เราตัวผู้
โอ้ เอาตัวผู้บ่ เอาช้างงาบ่ น้องไม่เอาตัวเมียบ่ เออ นะคะ เราก็มาวัดนะคะ มาวัด วัดบ้าน
ตลาดโพ
บ้านตลาดโพนะคะ วัดบ้าน
วัดแจ้ง
วัดแจ้งบ้านตลาดโพเนาะ เรามาทำบุญวันเกิดพ่อเลินนะคะ FC นะคะ นี่นะคะบรรยากาศ เรามาทำบุญวันเกิดพ่อเลินนะคะ พ่อเก๊กบ่ได้มานำเขานะคะ อยู่อัน
ใช่ครับ
เป็นหมู่เลิฟเฝ้าแม่พิมพ์นะคะ ไม่รู้ว่าจะอยู่นานนะ กลัวค่ำเนาะ ก็เลยมาสองคนกับน้องเกื้อนะคะ วันนี้ได้ขี่พ่อทองด้วยนะคะ ได้ขี่พ่อทอง ได้ขี่พ่อทองด้วยนะคะ อู้ย พ่อทอง พ่อทองนิ่งมากเลย เอาพ่อทองไม่มีใครขี่ได้นี่ พ่อทองไม่มีใครขี่น้องเกื้อขึ้นว่ะ โอ้ สุดยอดเลยพ่อทองคำ เลิฟเอ้ย ได้ขึ้นพี่พ่อทองคำก็ยังดีนะลูก เออ สุดยอดเลย เออ หล่อมาก อ่ะ
มันโชว์ลุงพลหน่อย โชว์ลุงพลหน่อย โชว์ลุงพล
อ่ะ อึ๊บ เอาบืนขึ้น บืน เอาบืน เอาขึ้น นั่งแยง นั่งดีๆ นะ ไม่ นั่งยืนแยงนั่นแหละ โอ้ย เอา จับไปดี จับไปดี เอา โอ้ นี่แหละหลานฝึกไว้ เจ้าฮู้จักบ่ ฝึกไว้ ขาหลานลงบ่ได้นั่น ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ฝึกไว้ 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 สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ใส่กันสั่นด้วยนะ
ฝึกไว้ ฝึกไว้ เกื้อ ฝึกไว้ โอ้ เกื้อตีลังกาแน่ <laughs> โอ้ พี่เกื้อตีลังกาแน่ พี่เกื้อสูงกว่าเด้ จะเป็นลูกเขยพ่อพจน์แน่นอนเลย นะเกื้อ
เกื้อจะมาขี่พี่ทองเหรอ
ใช่ ขี่แล้วนะ เห็นไหม ขี่แล้ว
คนใหญ่เด้อ อย่าหน่อยได้เกื้อ
อุ้ย บั้นท้ายเพิ่นแม่ เออ โอ้ ฝึกไว้ ฝึกไว้ หัวใจเต้นแรงไหมเกื้อ โอ้ หลวงปู่เหมือนกัน เอาน้องเกื้อลงเลยไหม ลงไม่ลงอ่ะ โอ้ หล่อมากเลย หล่อมากเลยพ่อทอง บ่ยอมลงเลย ไม่ยอมลงเลย โอ้ เศร้าญาติเหรอแม่นบ่ <laughs> น้องมนต์ก็เก่ง อ่ะ พี่เกื้อก็เก่งแล้ว ต่อไปจะขี่พี่เลิฟใช่ไหม นะคะเราก็มาร่วมทำบุญ เอาเกลือลงก่อนเอาเกลือลงก่อนน้องแนทเอาลงเกลือลงก่อนลูก เออฮับร้านก่อนข่อยบ่กล้าไปฮับ บ่ได้ย่านดอกเกรงใจ <laughs> เอาน้องเกลือมานี่แล้วมาหาแม่ น้องเกลือมานี่แล้ว เฮ้ยน้องกลัวไหม
ไม่กลัว
น้องไหนหนูลองครับเบิ้งหัวใจดูเต้นแรงไหม
ไม่เต้นแรง
หูไม่เต้นแรงดอกตุบตับตุบตับตุบตับ เอออ่ะน้องม่อนเก่งจังเลย เออ หยุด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  นะคะพ่อทองก็ถวายโปรยทานให้กับ หลวงปู่ในที่นี้น้องดาวนะคะน้องดาว น้องดาว สาธุอนุโมทนาบุญร่วมกับ ครอบครัวน้องดาวพ่อเลินแม่บอนด้วยนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขคำคูณ คำคูณร่ำรวยเงินทอง ไหลมาเทมา ไหลมาหาพี่เลิฟน้ำเด้อดาวเอ้ย เก่งมากเลยนะคะเก่งมากเลยน้องดาว เก่งเหมือนพ่อทอง
ขึ้นได้ขึ้นอีก
แล้วพี่เลิฟก็จะเก่งเหมือนได้ครึ่งพ่อทองก็ยังดีนะครับ โอ้ยพอก่อนอย่าเพิ่งขึ้นลูก
อยากขึ้นอีกแค่ กับพ่อ
แล้วก็มา
ขอขึ้นอีกขอขึ้นอีก
โอ้ยอยากขี่ช้าง
แต่หนูจะขึ้นพี่ทอง
โอ้อยากจะขึ้นพี่ทองเหรอโอ้
มาตอนแรกเลย
มันไม่อยากขึ้นพี่ดาวเหรอ
ยังตัวเล็กอยู่เลย
เออ
พี่ดาวได้ หนูจะเขียว
เออเราจะขี่พี่ทอง นะคะเดี๋ยว
ให้เราพูดก่อนด้วย
วันนี้นะคะก็เราก็มาร่วมทำบุญนะคะวันเกิดบ้าน วันเกิดพ่อเลินนะคะขอพ่อเลินนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนรวยๆนะคะร่ำรวยตลอดปี เป็นที่พึ่งให้กับเพื่อนๆโรงเรียนอนุบาลช้างโขงของเราตลอดไปนะคะ Happy Birthday เด้อพ่อเลิน Happy Birthday ไปเว้ากันบ่ได้ดอกค่ะ Happy Birthday ใกล้ๆมันเขินกันตัว Happy Birthday อยู่ทางพี่ล่ะเฮา Happy Birthday นะคะพ่อเลิน ร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆนะคะ เป็นที่พึ่งให้กับเพื่อนๆนะคะ ตลอดไปนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะเข้ามา กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟด้วยนะคะเลิฟบ่ทันไหนมากนะคะเลิฟกำลังสิฝึกหัดอยู่ค่ะเดี๋ยวเลิฟก็ จะเก่งเหมือนน้องดาวกับพี่ทองนะคะ แม่ FC ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ